อยากถามคนเมียนมาจังเลยค่ะว่าคุณชื่ออะไรให้พูดสั้นๆแบบนี้นะคะ နာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ နာမည်แปลว่าชื่อ ဘယ်လိုခေါ်လဲ เรียกยังไง พี่ชายชื่ออะไรคะ အကိုနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ အကိုနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ พี่สาวชื่ออะไรคะ အမနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ အမနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ ส่วนถ้าเราอยากถามน้องสาวชื่ออะไรคะ ညီမလေးနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ ညီမလေးနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ ส่วนถามน้องชายต้องระวังค่ะ ถ้าคนพูดเป็นผู้หญิงให้ถามแบบนี้นะคะ မောင်လေးနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ မောင်လေးနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ ส่วนถ้าคนพูดเนี่ยเป็นผู้ชาย น้องชายชื่ออะไรครับ ให้เรียกแบบนี้นะคะ ညီလေးနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ ညီလေးနာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม